เรื่องดีๆมีไว้แชร์ ร่วมแชร์โดย ศูนย์กุมารเวชโรงพยาบาลกรุงเทพพัทยา โทร 1719
สวัสดีค่ะ ดิฉันแพทย์หญิงอัญชนาทองแย้ม กุมารแพทย์โรคระบบทางเดินหายใจและการนอนหลับ วันนี้ก็จะมาพูดต่อจากตอนที่แล้ว ในเรื่องของการวินิจฉัยภาวะ OSA หรือภาวะอุดกั้นทางเดินหายใจขณะหลับ การวินิจฉัยที่นอกจากการซักประวัติและตรวจร่างกาย ก็จะเป็นตัวช่วย ประมาณหนึ่งแต่อาจจะไม่ได้แม่นยำมาก การวินิจฉัยส่วนอื่น ๆ ที่จะมาช่วยเราอย่างเช่น การถ่ายภาพทางรังสี คือการฟิล์มหรือว่าเอ็กซเรย์ตัวต่อมอะดีนอยด์ว่ามีขนาดโตหรือกดเบียดทางเดินหายใจหรือเปล่านะคะ ส่วนอันที่2ที่จะมาช่วยได้ก็คือการวัดระดับออกซิเจนขณะหลับ เป็นการวัดออกซิเจนอย่างน้อยประมาณ 6 ชั่วโมง แล้วก็ดูว่าขณะหลับเนี่ยมีค่าออกซิเจนที่ต่ำกว่า 90% จนมีนัยสำคัญที่ว่าผิดปกติหรือเปล่า แต่ว่าภาวะนี้ถ้าเกิดภาวะที่ให้ผลเป็นบวกก็จะสามารถช่วยวินิจฉัยได้ว่าเป็น OSA แต่ว่าถ้าเป็นลบอาจจะไม่ได้แม่นยำพอ เพราะฉะนั้นการวินิจฉัยที่แม่นยำที่สุดก็คือในเรื่องของการตรวจการนอนหลับ หรือที่เรียกว่า sleep test หรือ polysomnography จะเป็นการวัดสัญญาณตั้งแต่คลื่นไฟฟ้าสมอง การวัดออกซิเจนคาร์บอนไดออกไซด์ การดูการตรวจการนอนหลับ ในภาวะเรื่องของกล้ามเนื้อหายใจและหน้าท้อง จะช่วยดูภาวะอุดกั้นทางเดินหายใจ เป็นการตรวจการวินิจฉัยที่แม่นยำที่สุด ซึ่งโรงพยาบาลกรุงเทพพัทยาของเราเนี่ยสามารถตรวจได้ขอบคุณค่ะ
เรื่องดีๆมีไว้แชร์ ร่วมแชร์โดย ศูนย์กุมารเวชโรงพยาบาลกรุงเทพพัทยา โทร 1719